สวัสดีครับ กระผมนายวีรพัฒน์ศรีทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เป็นตัวแทนในการถอดบทเรียนการแสดง ในวันประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชื่อชุดการแสดงของพวกเราคือ แผ่นดินไทย แผ่นดินทอง ซึ่งเมื่อพวกเราได้รับมอบหมายหน้าที่จากท่านผู้อำนวยการประเสริฐสันทอง ให้จัดการแสดงเพื่อต้อนรับท่านคณะกรรมการประเมิน พวกเราเลยมีการประชุม พูดคุย จนได้ข้อมติร่วมกันว่า เราจะแสดงสื่อให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของคำว่าบ้านเบิด คุณตาของผมเคยเล่าว่าคำว่าเบิดเป็นภาษาลาว เกิดจากการที่ชาวนาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จำนวนมาก เมื่อนำข้าวขึ้นเก็บที่เล้า ด้านหลังของเล้าข้าวได้ทรุดตัวลง ส่วนด้านหน้าของเล้าแหงนขึ้น จึงเรียกลักษณะนี้ว่าเบิด จึงเป็นที่มาของคำว่าบ้านเบิด กระผมเลยนำสิ่งที่คุณตาได้เล่า มาเป็นไอเดียเสนอแนวคิดในการจัดทำการแสดง โดยการแสดงของพวกเรายังสอดแทรกวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ เช่น ประเพณีบูชาพระแม่โพธิ์ศพ ประเพณีบุญข้าวสาก ตลอดจนการดำนา ทำนา และการเก็บเกี่ยว พวกเราเลือกที่จะใช้เวลาหลังเลิกเรียนวันละหนึ่งชั่วโมงครึ่งในการฝึกซ้อม ช่วยออกแบบท่าทางการรำให้ออกมาสวยงาม โดยมีพี่บอลลี่ซึ่งเป็นศิษย์เก่ามาช่วยฝึกซ้อม ช่วยออกแบบท่าทางการรำให้กับนักแสดง ซึ่งในการแสดงของพวกเรายังเลือกที่จะใช้สุ่มและสวิงจับปลา ซึ่งเป็นเครื่องมือพื้นบ้านที่หาได้ง่ายแถวบ้านเรา และยังสอดแทรกกับคำพูดที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินนี้เป็นดังแผ่นดินทอง ซึ่งในการฝึกซ้อมการแสดงในครั้งนี้ทำให้พวกเรารู้ว่า การทำงานต้องใช้ความอดทน ความมุ่งมั่น ความพยายาม และที่สำคัญคือ การรับฟังคำติชมแล้วนำมาปรับแก้ไขตามคำแนะนำ ส่งผลให้การแสดงในวันนี้แสดงได้ออกมาเป็นอย่างดี พวกเราต้องขอบคุณท่านผู้อำนวยการประเสริฐสันทอง ท่านรองผู้อำนวยการกาญจนาวงศ์ที่มารัตน์ คณะครูบุคลากรโรงเรียนเบิดพิทยาสรรค์ทุกท่าน ที่ได้ให้คำแนะนำกับพวกเรา วันนี้พวกเรารู้สึกภูมิใจและดีใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มาจัดการแสดงเพื่อต้อนรับท่านคณะกรรมการ และพวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการแสดงของพวกเราในวันนี้ จะทำให้ทุกท่านประทับใจ เพลิดเพลิน และมีความสุขไปกับการรับชมการแสดงของพวกเราครับ ขอบคุณครับ